แก
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับบักดีมี่นะรายการเย็บเก่งเย็บสดเย็บหมดไม่สนลูกใคร
ทุกคน แกไหนๆก็ไหนๆแกต้องถอดเสื้อ โอ้ยดีมครับ
ซี่ จัง
ดูคลิปผู้ชายเอากันอะนะแล้วมึงแบบแข็งเหรอ
ชอบไง แข็งดิจัดอะผู้ชายแม่งซี่กันอะโอ้โห
ทุกคนฝากดูด้วยนะ EP นี้อีดีมเฮียมาก
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับบักดีมี่นะรายการเย็บเก่งเย็บสดเย็บหมดไม่สนลูกใคร
อ่ะวันนี้
วันไหน
แหละตั้งแต่แกมาออกรายการแกขายกางเกงในไปกี่ตัวแล้ว
อย่าถามเล่นนะเป็นสาวเต็มกาย โอ้ยเลิกขายน้ำหมดตัวเนี่ยดูกางเกงในตัวนี้
อุ้ยไหน
นี่ขนาดยังไม่เก่งเว้ย
อุ้ยแก ปัจจุบันชีวิตเป็นไงบ้าง
นี่กำลังเริ่มต้นทำช่อง YouTube
กูเห็นมึงเริ่มมา2 ปีแล้วอีก
ไม่ใช่อันนี้เพิ่งเริ่มแบบจริงจังจุดเริ่มต้นคือเราอ่ะอยากที่จะถ่ายวิดีโอแล้วลงไว้ให้แบบตอนแก่เรามาดูเองไหม
เหมือนที่แกเคยบอกฉันว่าทำไมแกถึงทำ
ว่าแบบ
OnlyFans ถูกป่ะจริงไหมที่เขาบอกว่าแกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลอกใช้เกย์อ่อยเกย์เอาเป้าให้เกย์มันดูแล้วให้เกย์มันมา subscribe จริงๆแกไม่ได้รักเกย์แกเกลียดเกย์จริงไหม
ไม่จริงเราไปพูดอย่างนั้นได้ไงล่ะ
เห็นไหมล่ะทุกวันนี้มึงนิยามตัวเองว่ามึงเป็นเก้งเป็นผู้ชายแท้หรือเป็นอะไรแล้วตอนนี้
เคยคิดอยู่นะข้อนี้นะเคยคิดนะ
ฉันเคยถามแก
คิดว่า ผมไม่น่าจะเป็นผู้ชายแท้หรอวะ
เอ้ามึงไม่เป็นเกย์เหรอ
ไม่น่าได้เป็นเกย์หรอก
แต่มึงก็ดูคลิปผู้ชายนี่ใช่ปะ
ใช่
จริงเหรอดูคลิปผู้ชายเอากันอะนะแล้วมึงแบบแข็งเหรอ
จริงชอบไง แข็งดิจัดอะผู้ชายแม่งซี่กันอะโอ้โหผมชอบเป็น feel แบบว่าผู้ชายฝรั่งเด็กๆอะไรเงี้ยหนุ่มลาตินเด็กๆแล้วแม่งมีกล้ามเล็กๆตัวเล็กๆโห
อุ้ยอ๋อแกชอบทรงนั้นเหรอ
จู่ ชมพูชมพูแล้วโหแม่งได้เลย
ถ้าเป็นผู้ชายไทยแกชอบทรงประมาณไหน
เนี่ยตรงนี้เลยนะ
เอ้ยดีมอยาก วันนี้ฉันมีเกมให้แกมาเล่นอะ
เกมอะไรอะ
เกมเป่ายิงฉุบ ซึ่งเราจะเล่น2ตา
ได้
ตาแรกเป่ายิงฉุบถ้าแกแพ้ แกดูดปากฉัน
เฮ้ย
ถ้าฉันแพ้ฉันดูดปากแกกับรอบที่2ก็คือ <laughs> แกแพ้แกดูดฉัน ฉันแพ้ฉันดูดแกโอเคไหม
เปลี่ยนเกมได้ไหม
<laughs> อุ้ยแกฉันทำเพื่อคนดูเลยนะอะไรลองเป่ายิงฉุบดิรอบแรกนะรอบแรก1 2 3
เสมอไม่โดนอย่างนี้ไม่โดน
<laughs> อ่ะรอบสอง
อย่างนี้รอดอย่างนี้รอด
รอบสองว่าใครจะได้อม
โอเค
1 2 3
ใครจะรอดเลยในการโทนี่ต้นนอกจากบักดีมี่วะเป็นไงไม่ได้แดกเลย
ทุกวันนี้แกยังมีแฟนอยู่ปะ
มีนี่
ก็แฟนผู้หญิงอะแฟนผู้หญิงแกนะจริงๆเป็นเพื่อนสาวแกใช่ไหมไม่ใช่แฟนแกคนเขาเมากันเยอะมากว่าเนี่ยอีดีมอ่ะมันมีเพื่อนสาวไม่ได้เป็นแฟนนะมันแอบเป็นแฟนเพราะมันอยากได้เงินเกย์
มันเป็นเรื่องของธุรกิจ ธุรกิจมันใหญ่ไงเราก็ต้องแบบแอบแอบไว้หน่อย
ขยักขยัน
เฮ้ยเขาเคยขอซื้อแบบว่าฉี่ใส่ขวด
หรอแล้วขายไหม
ขายดิ
รู้ป่ะคนนั้นใคร
ใคร
โทนี่ต้น
อ้าวเจอตัวแล้วว่าแล้วทำไมชื่อตอนโอนมันคุ้นๆ
อ่ะ ใส่แก้วให้หน่อยอ่ะแล้วแกคบกับแฟนคนนี้มาแกก็ยังไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายใช่ป่ะ
น่าแต่อยากลองมากเลย
จริงเหรอ
น่าลองตอนนี้กำลังเปิดหา partner นะ
กูได้ป่ะโทนี่ต้นได้ป่ะ
ผมมาเสียบตูดใช่ไหมแล้วโทนี่โต้งก็ต้องไปเสียบจิมมี่อีกทีหนึ่ง
โอ้ย
ซ้อนสามเนี่ยเป็น partner ได้ปะ
เสียวเสียวเสียว จริงป่ะได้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 
ได้เหรอเอางั้นเดี๋ยววนกลับไปบ้านเลย
ได้ <laughs> มึงนี่เฮียนะ แกรับได้เหรอถ้าสมมติว่ามีคนมามีอะไรกับแฟนแกต่อหน้าแก
ไม่รู้ว่าไม่เคยลองต้องลองดู
คิดว่าห่วงปะ
ก็น่าจะห่วงอะไรมั้งมันก็ต้องห่วงปะแต่ว่าอาจจะเปิดประสบการณ์ใหม่อยากลองปี้ตูด
แล้วแกไม่ปี้ตูดแฟนแก
เคยลองแล้วเขาบอกว่าเจ็บ
<laughs>
ทำไมโดนตอนโดนปี้ตูดแล้วมันไม่เจ็บอ่ะ
มึงใครบอกไม่เจ็บ
เอ้า
ทำไมมึงรู้ว่าไม่เจ็บ
ไม่รู้ก็ถามดูเนี่ย
เห็นไหมล่ะเอา
ไม่เคยลองเอาแปรงสีฟันแหย่ตูดตัวเอง
<laughs> จริงปะ
ก็เคยมีบ้างตอนเด็กๆตอนเด็กๆเราป.6
ดีไม่รู้จริงปะเหี้ยดีมโคตรพิเรนไอ้เหี้ย
เว้ยเราก็อยากรู้ว่าถ้าแปรงสีฟันแหย่ตูดแล้วเป็นไงวะ
มึงเคยทำอะไรพี่เลนมาแล้วบ้างเนี่ย
ปี้ตูด
ดีม
ไม่ตอนเด็ก
ไอ้เหี้ย
ไม่ตอนป.2 ป.3 ไงเราก็ไม่รู้ไงเราแต่ว่ามัน
แล้วหมาใครอ่ะ
หมาเรานั่นแหละแต่มันยัดไม่เข้า
<laughs> ดีมมึงโคตรเหี้ยเลยอ่ะ
เทปนี้ออกกูโดน
ไม่มันเป็นอดีตไปอดีตไปอดีตน้องๆ
ไปดิมันเราไม่รู้เรื่องไง
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
ใช่คือตอนนั้นเราก็แบบยังรู้เท่าไม่ถึงการคิดอะไรก็ยังไม่ได้กลั่นกรองออกจากสมอง
<laughs> หมาตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ เป็นหมาตัวผู้หมา ไม่เคยอ๋อเคยนี่หมาพวกเนื้อหมู เอาแซนด์วิชมาปี้อะไรเงี้ย
แล้วปี้อะไรเสียวสุด
ปี้เนื้อหมู texture อาจจะเหมือน ตูดกับจิมมี่คนนะมั้ง
อ่ะแล้วรู้ได้ไงว่าตูดเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่รู้อ่ะ มีลักษณะมีพิรุธอย่างงี้ป่ะ
อ่ะแกไหนๆก็ไหนๆแกต้องถอดเสื้อ โอ้ยดีมครับ
ซี กัน
<laughs> ทุกคนฝากดูด้วยนะ EP นี้อีดีมเฮี้ยมาก
เป็นไง
อุ้ยเสียวเสียวเสียวมาต่อ
เฮ้ยโหแล้ว
มีอะไรบ้างที่คนชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวแก
คิดว่าผมเป็นเกย์ไงแล้วก็ ไม่ชอบคุยกับคนซึ่งจริงๆแล้ว เราก็หยิ่งจริงๆหลอกเล่นไม่หยิ่งหรอก
<laughs> แล้วเคยมีเกย์อมให้แกยัง
ยังเลยเนี่ยว่าจะให้โทนี่ต้นลองอมให้คนแรกดู
แกคิดว่าแกอมจูได้ปะ
เฮ้ยน่าจะได้ผมว่าผมคิดว่าน่าจะได้
แกน่าจะชอบด้วยปะ พี่ดีมึงเป็นเกย์เหรอ
ไม่ผมเป็นผู้ชายที่เอาทำไมจูแข็ง
มึงทำอย่างนี้กูไม่เล่นนะ
เอ้ยผมเคยฟังเรื่องเล่าจากพี่คนหนึ่งอ่ะ
พี่คนหนึ่งพี่คนหนึ่ง <laughs> พี่คนหนึ่ง ไอพี่คนนั้นว่าไง
เขาบอกว่าไป แล้วก็ขี้แตกก็ไม่สนใจเขาก็สู้ต่อ
นี่คือประสบการณ์ใครประสบการณ์พี่
ประสบการณ์ที่ใช่
ระหว่าง ตูดมากับตูดตัวนี้ต้นจะอะไร
ตูดหมา แต่ไม่ feel อาจจะคล้ายๆกันอาจจะแยกไม่ออกว่าตูดใครเป็นตูดใคร
นี่กูจะโดนแบนไหมเนี่ย
โดน
อะทุกคนคือจะบอกว่ารายการเย็บเก่งของมันรายการเพื่อแบบความบันเทิงอย่าคิดอะไรเยอะบางเรื่องอะแต่งทั้งหมด
บันเทิง จริงแล้วก็เมคมาเรื่องวันนี้เราก็แต่งมา
เราแต่งมาจากเรื่องจริง อะให้แกเล่าประสบการณ์ไหนแกไปเจออะไรมาบ้างพีกอะ
ผมว่าพีคแรกว่าสแกมเมอร์ว่ะ
ทำไมอะ
แบบว่าพวกตามติดอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้นะว่าตามทำไมตอนนั้นไปเดินแถวนนทบุรีก็เป็น feel แบบว่ามีอายุแล้วนิดนึงแบบว่า ก็ไม่ได้คิดอะไรกำลังเดินไปเข้าห้องน้ำ <coughs> มันมีคนคนหนึ่งเดินตามมาเว้ยก็เดินมาใกล้นะเดินแม่งมาจะแบบว่าจะตัวจะชนเราอยู่แล้วผมก็ทีนี้ไปเข้าห้องน้ำ <coughs> ผมไปยืนเยี่ยว ไอ้คนเนี้ย เดินเข้ามาข้างๆโถถอดปลดซิปแล้วก็เอากางเกงอะลงไปเกือบหมดอะ
เชี่ย
นี่ห้องน้ำสาธารณะนะแล้วแม่งก็เอาตัวเองอะทับเข้าไปในโถเยี่ยว เอาแบบตัวชิดเลยผมก็เอ้ยไอ้ทำไมคนข้างเราเห็นด้วยหางตาแล้วทำไมคนข้างๆมันเยี่ยวแปลกๆวะมึงจะเอาตัวชิดทำไมขนาดนั้นวะผมก็เลยแบบเหล่ๆไปดูแล้วแบบหันเหลือบทางซ้ายไปดู หันไปแม่งจ้องหน้าผม แล้วแม่งก็ดู แล้วแม่งก็ทำมืออย่างงี้ ทำมือแบบว่าเหมือน ติ้วตัว ผมก็งงว่าเฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไร ผมก็
ผมก็เลยทำตาม
แปลกๆแล้วผมก็เลยยื่นมือไปช่วยเขาซื้อ <laughs> ไม่ใช่ผมก็เลยเยี่ยวเสร็จแล้วก็ไปผมก็เดินเล่นเว้ยแม่งก็เดินตามอยู่งั้นผมก็เลยหยุดเว้ย
อืม อืม อืม
แล้วก็หันไปมองหน้ามัน แล้วเหมือนมันก็เริ่มรู้ตัวว่าเราแบบว่าเริ่มไม่ค่อยกลัวแล้วแม่งก็มองหน้ากันไปหน้ากันมาแม่งมองเราค้างอย่างนี้เลยนะมึงไปกับกูให้มันจบเลย
อืม
ไม่ใช่
วันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็เกิดตรงที่ว่าต่างคนต่างแยกย้ายไม่ได้เกิดเลยเกย์หลายประเภทอะที่ตามอะไรเงี้ยผมก็เจอมาบ่อยนะแต่ว่าไอ้ตัวนี้โรคจิตสุด
ก็คือ
โทนี่ต้น <laughs> ว่าแล้วแม่งหน้าคุ้นๆ
อาดีมฉันอยากรู้ว่าปกติแกทำจริงๆแกชอบสดหรือว่าใส่ถุง
สดดีเมื่อก่อนน่ะไม่สนใจอะใส่ถุงแล้วมันทำไมรู้ป่ะ อยู่ไม่แข็ง
ทำไมปัจจุบันยังสดอยู่ปะ
ไม่สดละเคยไปเจอสาวเรียกว่าอะไรอะในร้านเหล้าอะแล้วแลกดูดปากกันอะไรเงี้ยเหมือนวันนั้นเพื่อนก็ลุมด้วยเราไม่ได้ไปต่อเพื่อนแม่งไปเพื่อนไปจบกับคนนั้นสรุปแม่งเป็นโรคจริง นี่เรื่องจริงนะ
จริงเหรอเชี่ย HIV หนองในซิฟิลิสอะไรพวกนี้มันคือโรคที่แบบเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีแล้วก็มีมานานแล้วแล้วก็อีกโรคหนึ่งที่ตอนนี้ว่ามันติดง่ายมากคือไม่จำเป็นต้องมีเซ็กอย่างแกขึ้นมาบนรถเงี้ยถ้าฉันเป็นติดเลยจริง
โรคอะไร เรียบร้อยไหมเนี่ย
ก็น่าจะ
โอ้โห
ฉันฉีดแล้วคือเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังคือก็คือ HPV แกเคยได้ยินปะ
เคยได้ยินแต่ไม่รู้คืออะไรคิดว่าเป็น HIV ตัวใหม่
ก็คือ HPV มันคือสาเหตุหนึ่งของการเกิดมะเร็งปากมดลูกมะเร็งอัณฑะมะเร็งช่องปากและลำคอมะเร็งลำไส้มันติดง่ายกว่า
อ๋อ
HIV ซิฟิลิสอีกแล้วคนติดกันเยอะมากล่าสุดเลยเพื่อนฉันบางคนอ่ะไปติดจากห้องน้ำสาธารณะแกไปเข้าห้องน้ำสาธารณะแล้วมันก็ติดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกว่าแล้วนางก็น้อยมากนางก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามฉันถามเพื่อนอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยทำยังไงฉันก็เลยบอกว่าไปฉีดที่กังนัมคือฉันเองก็ฉีดที่กังนัมมันฉีด3เข็มเนาะแล้วก็มันป้องกัน
อ๋อ ดีอันนี้ดี
HPV ได้ถึง9สายพันธุ์การฉีดที่กังนัมคลินิกอะเขานำเข้าวัคซีนที่แบบมันได้มาตรฐานเท่ากับโรงพยาบาลชั้นนำเลยแล้วราคาถูกด้วยราคาดีมากซึ่ง
อ๋อ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
3เข็ม 14,990 บาท
เฮ้ยถูกนะ
ตกเข็มละ ไม่ถึง 5,000 แล้วก็ผ่อนได้ด้วย
จริงปะเนี่ย
กังนัมคลินิกอะเขาอยากให้คนไทยอะแบบได้เข้าถึงอะไรเงี้ยกังนัมเขามี40สาขาทั่วประเทศแกฉีดเข็มแรกที่ไหนเข็มต่อไปแกไม่จำเป็นต้องฉีดที่เดิมฉีดที่ไหนก็ได้
ที่ดี เออ อ๋อเอ้ยดีนะ
มันจะบอกว่าอย่ารอให้ตัวเองเป็นแล้วค่อยไปแก้เพราะว่ามันจะเสียเวลาด้วยน้องๆทุกคนเลยนะครับเราจะบอกตลอดเลยว่าใส่ถุง
จริง จริงอันนี้จริง ใช่
on prep แล้วก็ฉีดวัคซีน
เออ
HPV ให้เรียบร้อยซะ
จะได้ไม่เป็น
ไม่เป็นเหมือนโทนี่ต้น <laughs> คือเด็กสมัยนี้ชอบสดกันมากเลยฉันกังวลมากเลยนะ
เอ้ามันเสี่ยวไง
มันเสียวแบบแป๊บเดียวอ่ะใครสนใจนะครับสามารถแอดกังนำแคร์นะครับป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ
ใช่ครับ
ต่อไปแกเข้าสู่ช่วงคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน
คือใคร
บ้านโทนี่ต้น
โอเค
อ่ะคำถามแรกสวัสดีครับพี่ดีม
<laughs> ครับผม
ผมเป็น FC พี่ดีมครับผมอยากจะสารภาพวันนี้ครับว่าผมเองคือคนที่ทักไปขอซื้อกางเกงในติดลี่คู่
ว่า ไหนลองอ่าน user ดิไอเขาชื่ออะไร
โทนี่ต้น คำถามคือ
คือ
ผมรู้สึกว่าผมมีรสนิยมแปลกๆครับ
อ่าฮะ
ผมดูพี่ดีมแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์ครับเพราะว่าพี่ดีมเหมือนสัตว์ พี่ดีมคิดว่าผมผิดปกติไหมครับตอบ
ผมคิดว่าเรื่องเนี้ย มันไม่มีการผิดปกตินะครับน้องเพราะว่า
พี่ก็ทำ
ใช่ครับพี่ก็ทำเพราะว่ารสนิยมทางเพศของเราเนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้แต่ว่าถ้าเราโตแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะหาอะไรที่มันดีกว่าสัตว์อย่างเช่นตูด ดีๆสักอันหนึ่งหรือไม่
ถามต่อไป
เอาคำถามต่อไป
สวัสดีครับพี่ดีม
ว่า
ถ้าสมมุติว่าวันพี่ดีมติดเกาะกับพี่โทนี่ต้นแล้ววันนั้นพี่ดีมเกิดอารมณ์ทางเพศพี่ดีมจะให้พี่โทนี่ต้นเย็ดตูดพี่ดีมหรือพี่ดีมจะตูดพี่โทนี่ต้นหรือตัดเอง
คำถามที่
พี่ดีมตอบครับ
ผมขออนุญาตใช้คำตอบที่สี่ได้ไหมครับ
ก็คือ
ตัดคนที่ต้น ได้ไหมครับไม่ได้
อาดีมคำถามสุดท้ายละสวัสดีครับพี่ดีม
อ่าฮะ
ผมอยากลองทำ OnlyFans ครับว่ามันน่าจะเป็นรายได้เสริมให้กับผมพี่ดีมมีคำแนะนำอะไรไหมครับสำหรับคนที่อยากทำ OnlyFans
มีคำแนะนำคำหนึ่งเลยผมว่าไม่ควรทำถ้าเรายังไม่พร้อมถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราไปได้อะเราทำเลย
คำว่าพร้อมคืออะไร
พร้อมคือทั้งสภาพร่างกายทั้งสภาพจิตใจแล้วก็ อีกอย่างนี้ที่สำคัญนะเรื่องครอบครัวเรื่องพ่อพวกแม่อะไรเงี้ย
เออ
บางทีแบบว่าเราคิดว่าเราทำคนเดียวแล้วมันได้ตังค์เป็นอาชีพเสริมอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้รับปัญหานั้นคนเดียวอาจจะกระทบไปถึงครอบครัวได้นะ
อืมอืมอืม
เราหักห้ามอะไรในการตัดสินใจเราไปแล้วไม่ได้หรอกถ้าอยากทำอ่ะขอให้พร้อมจริงๆ
อืม
แล้วถ้าจะทำจริงๆนะลองคิดดูอีกรอบหนึ่ง
อืม
คิดดูก่อนสักพักหนึ่งไม่ว่าเราจะทำเหี้ยอะไรถูกหรือผิดนะ
เออ
คนแม่งจะโยงเข้าเรื่องอาชีพที่เราทำไหม แม่งแชร์บอกไปแล้วแม่งก็บอกว่า ไอ้เหี้ยนี่แม่งขยะกะหรี่ทวิตเตอร์ไอ้สัตว์จังไรจริงๆมึ
โอ้ โอ้ย เชี่ย
งบอกไม่ชอบที่กูทำแต่มึงดูหมดแล้วคืออะไร
อืม
ตอแหล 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 ตอแหล